ในวันที่โลกล่มสลายกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ หายนะที่มวลมนุษยชาติเกินจะรับมือได้ สิบสอง เดือนหลังจากเชื้อไวรัสนรกถูกแพร่ระบาดออกไปทั่วทุกมุมโลก เกิดการแพร่ระบาดจากคนสู่คน จากคนสู่สัตว์อย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาหนึ่งปีมีผู้คนตายเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญที่สุดคือ ตายแล้วไม่ตายเลย เชื้อไวรัสได้ทำการกัดกินเนื้อเยื่อสมองของมนุษย์ ในขณะเดียวกันระบบทางเดินหายใจถูกกระตุ้นให้กลับมา และไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ไม่มีความคิด ไม่มีความรู้สึก และไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เชื้อไวรัสมีวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลา และเหล่าผู้รอดชีวิตจะต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากหายนะครั้งนี้ไปให้ได้ โลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและโอกาสมากมาย ได้มีการรวบรวมผู้รอดชีวิตมากทักษะมาเป็นพวก และร่วมพลังกันต่อสู้กับบรรดาศัตรูทั้งมนุษย์และผีดิบ ออกขุดค้นในเมือง รวบรวมทรัพยากรและทำสงครามกับกลุ่มผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และสิ่งที่ผู้รอดชีวิตทุกคนโหยหากันมากที่สุดคือ บ้าน โอเค เราก็กลับมาอยู่กันกับเกมเดิมนะครับ กับ Gardena Undawn นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่หลายๆคนเนี่ยใฝ่หากันมากที่สุด แล้วก็รอคอยกันมากที่สุด ไม่แพ้กันกับผมเลยนะฮะ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเหมือนกันนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของบ้านนะครับผม ซึ่งเป็นบ้านที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะ ก็คือของเซิร์ฟไทยมันก็มีแหละบ้านเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีบ้านบนต้นไม้นะครับผมของเซิร์ฟไทยนะฮะ ซึ่งของเซิร์ฟจีนเนี่ยเขามีบ้านบนต้นไม้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าโคตรเท่แล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะครับในการสร้างบ้านของเขานะฮะ ซึ่งบ้านบนต้นไม้นี้นะครับบอกได้เลยว่าได้ feel แบบการสร้างบ้านแล้วก็แบบอยู่ที่สูงได้ feel แบบชมบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้โหบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะของเซิร์ฟจีนนะครับ ของเซิร์ฟไทยเนี่ยรู้สึกว่าเขตพื้นที่การสร้างบ้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในแคมป์หรือตอนในป่าตอนเริ่มต้นเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีนะนะครับไม่มีต้นไม้นะครับผมจริงๆมันก็มีแหละนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ไงแต่ว่าของเซิร์ฟจีนเนี่ยคือมันเป็นต้นใหญ่มากๆเลยนะแบบในพื้นที่การสร้างบ้านนะครับซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยนะบ้านตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของไทยเนี่ยมีหรือเปล่านะของไทยรู้สึกว่าน่าจะยังไม่เห็นนะเห็นแต่ต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับผมต้นไม่ใหญ่มากนะครับหรือว่าผมพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยแต่ของพี่จีนเนี่ยนะครับคือต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก็สร้างได้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าได้ feel แบบบ้านธรรมชาติไปเต็มๆเลยนะใครที่ไม่ชอบบ้านทรงโมเดิร์นไม่ชอบบ้านทรงหรูๆนะครับมาชอบบ้านแบบแนวธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยบ้านบนต้นไม้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะดูจากในคลิปแล้วเนี่ย ประกอบไปด้วยไม้ส่วนใหญ่นะครับไม่มีพวกปงพวกปูนเลยนะครับผมเป็นไม้ซะส่วนใหญ่ใครชอบบ้านสไตล์แบบนี้บ้างนะครับกดคอมเมนต์ใต้คลิปเลยหรือว่าใครที่ชอบบ้านสไตล์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยนะครับผมอยากสำรวจว่าถ้าเกมเปิดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสร้างบ้านแบบไหนสไตล์อะไรกันนะครับส่วนตัวผมมองว่าผมจะสร้างแบบนี้แหละผมชอบมากๆเลยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นห้องน้ำหรือเปล่า อะไรวะ เป็นห้องน้ำเหรอ <laughs> มีช่องด้วย อย่าบอกนะว่าแบบให้เราฉี่ให้เราขี้ลงไปข้างล่างเลย <laughs> ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนอยู่ข้างล่างเนี่ยจะจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โหมีหลายชั้นมากๆเลยนะบ้านนะครับนี่โอ้โหสวยมากๆนะครับ แบบได้ชมบรรยากาศรอบๆด้วยนะ นะครับได้ชมบรรยากาศอ่ามีชิงช้าด้วยนะครับโอ้โห เนี่ยสวยมากๆเลยแบบเนี้ยโอ้โหบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตเข้ามาเนี่ยผมจะสร้างแบบนี้แหละมันดูสวยดีนะดูดิเห็นบ้านของเพื่อนบ้านด้วยนะ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ คือแบบจัดปาร์ตี้ข้างบนเนี้ยนะครับโอ้โหได้ feel มากๆโอ้ อ่ามีบิดขี้เกียจด้วยโหอย่างเจ๋งอ่ะ <laughs> มีเขาควายด้วย <laughs> ไม่ใช่เขากวาง <laughs> คือของเซิร์ฟไทยที่ผมได้ไปดูมาเนี่ยนะครับอุปกรณ์การตกแต่งบ้านเนี่ยคือยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆทีหลังแล้วกันนะครับแต่ว่าของเซิร์ฟจีนเนี่ยคือเขามีเยอะมากๆนะครับมีเป็นพันๆชิ้นอ่ะอุปกรณ์การตกแต่งบ้านอ่ะนะครับมีเยอะมากๆนะครับ เนี่ยเห็นป่ะลูกเล่นของเขาเยอะขนาดไหนนะครับมีการนั่งลงนั่งเล่นนะครับของเซิร์ฟจีนคือผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าของของเซิร์ฟจีนเนี่ยหรือว่าของเวอร์ชั่นที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยมีบ้านบนต้นไม้ด้วยนะครับคือดีมากๆเลยนะโอเคเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆประมาณเท่านี้นะครับระหว่างที่เรากำลังรอเกมนี้เปิดอยู่นะฮะแหมไม่แน่ใจเหมือนกันเลยว่าจะเปิดตอนไหนนะฮะผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเหมือนกันนะเกมเนี้ย <laughs> ไม่มาสักทีนะฮะแบบรอจนท้อจนรอจนท้อแบบอารมณ์แบบสลับกันไปอยู่เงี้ยหลายครั้งแล้วนะรอจนแบบขี้เกียจรอนะครับผม <laughs> โอ้โห นะครับก็มารอติดตามกันเนาะโอเคผมก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับเกม Garena Undawn หรือว่า Dawn Awakening เซิร์ฟจีนนะครับผมใครที่ติดตามเกมนี้อยู่ใครที่รอเกมนี้เปิดอยู่ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องผมได้นะตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะมีช่องผมทำอยู่แค่คนช่องเดียวมั้งนะครับเกมนี้นะนะครับผมโอเคก็ฝากด้วยละกันวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ